ตัวอย่างที่ 12 นำสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 2 โมลต่อลิตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.5 โมลต่อลิตร 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วเติมน้ำลงไปอีก 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายใหม่เข้มข้นกี่โมลาร์ ตัวอย่างนี้ต่างจากตัวอย่างที่ผ่านๆมานะคะ อันนี้อย่างเช่นอันนี้เตรียมสารละลายเข้มข้นจากเข้มข้นเป็นเจือจางถูกไหม แต่อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นการผสมสารละลาย 2 ความเข้มข้น ก็แสดงว่านี่คือโจทย์คำนวณของวิธีที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรนี้ค่ะ M1 V1 ความเข้มข้นที่ 1 บวก M2 V2 ความเข้มข้นที่ 2 มีกี่ความเข้มข้น ความเข้มข้นที่ 1 ความเข้มข้นที่ 2 2 ความเข้มข้นก็ 2 วงเล็บ เท่ากับ M3 V3 นี่ได้แล้วนะคะความเข้มข้นที่ 1M1 เท่าไหร่ 2 V1 เท่าไหร่ 50บวกความเข้มข้นที่ 2 0.5 ออกมาเท่าไหร่ 150 เท่ากับ M3 อยากรู้ ส่วน V3 ครูเคยพูดในห้องบอกว่า V3 ครูจะไม่บอกว่าเอา V1 บวก V2 ครูจะพูดว่า V3 คือ V สุดท้าย EV เนี่ยให้เป็น V สุดท้ายนะคะ หลังจากปริมาตรอะไรคือปริมาตรสุดท้ายV3 คือปริมาตรสุดท้ายของสารละลายนะคะนั้นปริมาตรสุดท้ายของสารละลายจากโจทย์ข้อนี้ใช่เอา V1 แค่เอา V1 บวกกับ V2 แค่นั้นใช่ไหมคำตอบคือไม่ค่ะ เพราะเอา 50 บวกกับ 150 แล้ว ยังมีการเติมน้ำลงไปอีก เพราะฉะนั้นเราบอกว่า V3 V สุดท้ายนี้คือปริมาตรสุดท้ายก็คือ 50 บวก 150 แล้วก็ต้องบวกอีก 100 เป็นเท่าไหร่ 300 ถูกไหมคะ 50 บวก 150 เป็น 200 บวกอีก 100 เป็น 300ถาม M3 อันนี้ก็คูณกันค่ะ 100 บวกเท่าไหร่ เท่าไหร่ไปแล้วสมองครูดึกมากแล้วนะเนี่ย จะ 3 ทุ่มแล้ว ตั้งใจสอนนะเนาะแบบนั้นก็ยังว่าเราไม่ดีบ่นคนเดียว 75 เท่ากับ M3 คูณ 300 ถูกไหมโจทย์อยากรู้อะไร อยากรู้ความเข้มข้นใหม่ก็คือ M3 เพราะฉะนั้น M3 เท่ากับ 175 ใช่ไหมนี่บวกกันได้ 175 อันนี้ก็ย้ายไปทำไม หารด้วย 300 เท่ากับ นะ175หาร300เท่ากับ 0.58 นะเพราะฉะนั้นสารละลายใหม่จากการผสมกันเข้มข้นเท่าไหร่ 0.58 โมลถามเป็นโมลาร์ก็โมลาร์ เข้มข้นเท่ากับเท่านี้นี่ได้แล้วยากไหม ไม่ยากค่ะเมื่อไม่ยากไปต่อตัวอย่างที่ 13 จะต้องใช้กรดไนตริกเข้มข้น 3 โมลาร์กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรผสมกับสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น 0.5 โมลาร์100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเพื่อให้ได้สารละลายใหม่เข้มข้น 1 โมลาร์ กี่ความเข้มข้นผสมกัน 2 ความเข้มข้นเมื่อ 2 ก็เขียนสูตรไปก่อนค่ะ M1 V1 บวก M2 V2 เท่ากับ M3 V3 โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามปริมาตรของ M1 ก็คือโจทย์ถาม V1 อุ้ยง่ายเลยข้อนี้ ก็ 3 โมลาร์คูณ V1 อยากรู้ บวกด้วยเท่าไหร่ 0.5 โมลาร์คูณ 100 นี่ 100 อันนี้ เท่ากับ โจทย์บอก M3 ให้แล้วนี่ไง 1 โมลาร์คูณด้วย V3 V3 มีการเติมอะไรไหมไม่นี่แล้ว V3 เท่าไหร่ V3 เกิดจาก V1 บวก V2 ใช่ไหม แต่ V1 รู้ยังยังเมื่อยังไม่รู้ก็คาเลย V1 บวก V2 ก็คือ 100 นี่ไง น่าออกข้อเขียนข้อนี้น่าออก ตอนนี้ก็มาช่วยกันหา V1 3 V1 ใช่ไหมคูณกันบวกด้วย 0.5 คูณ 100 ก็คือ 50เท่ากับอันนี้ก็คูณเข้าไป 1 V1 เขียนนี้นะ 1 V1 เขียนเลข 1 ด้วย บวก 100 ปกติเลข 1 เขาจะไม่เขียนนะแต่เพื่อเราจะได้ไม่พลาดเขียนดีกว่า จากนั้นทำอะไรคะ ย้ายไปหากันพวกเดียวกันย้ายไปหากัน โดยครูจะเอา V1 ไอ้ 3 V1 อยู่เฉยๆย้ายอันนี้ไปก็คือลบด้วย 1 V1 ใช่ไหมเท่ากับ100 อยู่เฉย ย้าย 50 ไปก็คือไปลบด้วย 50ก็เหลือเท่าไหร่เนี่ย 2 V1 เท่ากับ 50 เพราะฉะนั้น V1 ก็เท่ากับ 50 ส่วน 2 เท่าไหร่ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้น จะต้องใช้กรดไนตริกเข้มข้น 3 โมลาร์เพราะฉะนั้นจะต้องใช้กรดไนตริกเข้มข้น 3 โมลาร์เท่ากับ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรได้แล้วต่อไป นี่ ข้อ 14นะ เดี๋ยวคุณลบ แป๊บแป๊บแป๊บไม่มีอะไร ทุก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 ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ อันนี้เขียนแล้วต่อไป14จะต้องใช้กรดไนตริก ไหน จะต้องใช้กรดไนตริก100เดี๋ยวนะจะต้องใช้กรดไนตริก100ลูกบาศก์เซนติเมตรเข้มข้นกี่โมลาร์ ในการนำไปผสมกับสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น3โมลาร์10ลูกบาศก์เซนติเมตรเพื่อให้ได้สารละลายใหม่เข้มข้น1โมลาร์ กี่ความเข้มข้น กี่ความเข้มข้นโจทย์นี้ ความเข้มข้นที่1ผสมกับความเข้มข้นที่2ได้ความเข้มข้นที่3 2ความเข้มข้นนั้นสูตรเดิมค่ะ M1 V1 บวก M2 V2 เท่ากับ M3 V3 อ้าว M1 เท่าไหร่อยากรู้ โจทย์อยากรู้ M1 ค่ะ คูณ V1 ก็นี่ไงเอามา100บวกด้วย M2 เท่าไหร่3เอามาเท่าไหร่10เพื่อได้สารละลายใหม่เข้มข้น1โมลาร์ M3 คือ1 V3 ล่ะ V3 ก็คือ V สุดท้าย ก็คือเอาไอ้นี่ผสมกับไอ้นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น V3 ก็คือ110โอ้ยเสียงหูขึ้นจมูกอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เท่าไหร่100 M1 บวกด้วย30เท่ากับ อะไร110ใช่ไหม110คูณ1ก็ได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นย้ายข้างไงนะ110อยู่เฉยๆย้ายอันนี้ไป ลบ30ย้ายอันนี้ไปก็เป็นหาร100เท่ากับนี่จะเป็น M1 เท่ากับเท่าไหร่ ไข่แท้วันนี้ ไม่สบายแล้ว110ลบ30เท่ากับเท่านี้หาร100เท่ากับเท่ากับ8 M1 เป็นอะไรเป็นความเข้มข้นเพราะฉะนั้นตอบ8 8ไร8โมลาร์ เพราะฉะนั้น จะต้องใช้สารละลายกรดไนตริก100ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นจะต้องใช้สารละลายกรดไนตริกจำนวน100ลูกบาศก์เซนติเมตรเข้มข้นเท่ากับ8โมลาร์ ที่จะใช้ไปผสมกันนี้ได้แล้วเรียบร้อย อันต่อไป มันข้อเดียวกันเพียงแต่ว่าครูปัดมันก็เลยเป็นเบิ้ลนะคะเรียบร้อย จบแล้วค่ะการเตรียมสารละลาย วิธีที่1วิธีที่2วิธีที่3 14ตัวอย่าง เขียนลงในสมุดนะคะ พยายามทำเองนักเรียนมันจะได้ทำข้อสอบได้ เด้อ เพราะนั้นมันจะได้